ไอติมโมจิมาใหม่ครับของเนสท์เล่ครับผมน้องๆนี่ไอ โมจิชาเขียวหรือเปล่า แกะเลย นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับน้องๆนี่แงะมาดูหน่อยโอเค นี่นะครับผมน้องๆข้างในเป็นชาเขียวนะ โมจิชาเขียวของเนสท์เล่ ยี่สิบบาทจากเซเว่นนะครับ
เหนียวอะ รสชาตินะคะ หอมชาเขียว มันอร่อยมากเลยค่ะ หวานมันอร่อย